โอ้ทิวทัศน์มา ถำผาโค้ง ถำผาโค้ง ไปเบิ่งกันเลย ถำผาโค้ง เนาะทางเขาเนาะทางใดเนาะ ไปทางใดแล้วบัดนี้ โอ้มันเป็นรูปทรงแบบนี้ซื่อๆดอกมั้งนี่ ถำผาโค้ง บ่แม่นถ้ำเป็นไอ้ โหนี่มันเป็นผา โค้งๆแบบนี้ด้วยนะ แม่นแท้หรอวะ ถำผาโค้งอ่ะ มันโอ้มันเป็นลักษณะนี้ดอกมั้งที่เขาเอิ้นถำผาโค้ง
โค้ง
ผานี่ผานี่มันเป็นโค้งๆแนวนี้นี่
มันไม่ชันมันไม่ตั้ง
เฮ้ยแต่ว่ามัน <laughs> มหัศจรรย์เด้นี่
มันเหมือนอยู่ในห้องโถง
เหมือนห้องโถงอ่ะ
แล้วแบบรอยน้ำไหลลงมาโอ้สวยงาม
โอ้มันขามันโค้งแบบนี้นี่ว่าที่ เขาเอิ้นถำผาโค้งมันบ่แม่นถ้ำเป็นรูจอกหลอก
เฮ้ยแต่ว่า
เป็นนั่นดอกเด้ว่า
ข้างหน้าน่ะมันมีถ้ำนะหน้าเป็นหน้า
เนี่ย
ดูดิโอ้น่านอนอยู่ดินี่
น้ำ มันหาดไปอ่ะ
ทำไปเล่นเป็นหนักนอนนี่เลย
นี่มันเป็นรูปทรงไอ้โค้งๆแบบนี้เป็นคือไอ้คือโดมเนาะ น่ะ
โดมเลย
โอ้เป็นจั่งซี้ <laughs>
แปลกตาดี
มีโอกาสได้ผ่านมาเห็นนี่ก็ โอ้ถำผาโค้ง
โอ้นี่เป็นรูเป็นรูให้เลย
อ๋อ
ดูว่าจะเดินออกไปดูถ้ำ
หินย้อย เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ เป็น
เขามาปั๊มมาปั๊ม มาปั๊ม
ถ้ำอยู่ข้างหน้าไล่เข้ามา
อ๋อ อ๋อ อู้ อู้ ปะโท
ประมาณตึก3ชั้นได้เลยนี่ความสูง
ตึกสามชั้นเลยวะ
ครับ ต้นอาจจะ3ชั้น4ชั้นเลยครับ
ว้าว
สูงมาก
แต่ว่าหน้าฝนนี่น้ำเต็มเลยเด้นี่ ครับนี่เป็นแอ่งน้ำเลยแหละหน้าฝนนี่น้ำไหลผ่าน ป๊าดหินงอกหินย้อยย้อยออกมาแบบนี้เลยอ่ะ
ต้องเอาไฟฉายความจริงต้องเอาไฟฉายมา
หน้า หน้าฝนนี่เข้ามานี่บ่ได้ดอกน้ำเต็มเลยเด้นี่
ต้องเอาไฟฉายมาเพราะมันทะลุเข้าไปข้างในด้วย
เย็นดีจังเลยเนาะ
ข้างในเป็นห้องโถงด้วย
เป็นถ้ำน้ำว่าหน้าฝนเข้าบ่ได้ดอก น้ำไหล น้ำเต็มเลยอ่ะ กลับออกไป
โอ้ยอย่างก็พระป่าจริงๆเลย ถ่ายรูปกับถ้ำ
ไปนี่ก็มันไม่ค่อยสะดวกสบายใช่ไหม คนไม่ค่อยเข้ามากัน
เมื่อกี้หลวงพ่อศรีเข้าไปถึงไอ้
ถึงที่เปียกเลย
รูถ้ำเข้าไปได้เข้าไปอีกไหมนะ
เข้าไปแกไปเหยียบ
ข้างในมันเป็นห้องโถงอีก
เอามันไม่แห้งไงแกไป
ทางเข้าเป็นเข้าพอก้มได้แต่ข้างในเป็นโถงอีก
เข้าไปอยู่หั่นน่ะ
มันเปียกไง แกไปเหยียบเปียกแล้วแกออกมา
<coughs> หน้าฝนนี่น้ำเต็มไหมนี่
อืมโอ้ดูแต่ของน้อยเท้าอยู่ดิ
นี่รอยน้ำไหลมา
น้ำเต็มเลยน้ำไหลไหลผ่านหั่นเลย
ไหลแล้วก็ไปนู่นน่ะเข้าไปนู่นน่ะ
อ่า นู่นป้ายถ้ำนาคก็ซั่น นี่ถ้ำนาค โอ้เป็นจั่งซี้มั้งนี่เป็นตะพัก ถ้ำนาค เฮ้ยหน้าน้ำนี่น้ำกับน้ำไหลผ่านคือกันในถ้ำนี่ก็ได้ ถ้ำนาคนี่ เดี๋ยวขึ้นไปบนนี่เบิ่งกันนะมันเป็นจั่งใด
ลงเยอะอยู่เลยเนี่ย
อึบ อ๋อ เอามันสอดฟังพุ่นนี่หว่า มันลอดไปฟังพุ่นอีกอะ โอ้พุ่น มันมีขี้ตม แฉะๆวะ
น่าจะขึ้นมันก็ได้
เนี่ยอันนี้นี่
โอ้ข้างในเป็นโถงถ้ำ
เนี่ยนี่ทางน้ำเลยนี่
ลูกอะไรเนี่ย
น้ำไหลผ่านเลยนี่
อ๋อไปนู่น
หน้าน้ำนี่มาบ่ได้ดอก นี่
โอ้โหข้างในเป็นโพรง
โอ้นู่นน่ะมันสอดไปทางพุ่น ลงไปพุ่นอีกว่า
โอ้โห แสงสว่างเข้า โอ้
น่ะ
แคมปิ้ง
มันเขาเข้าทางใดเขาเข้าทางนี้หรือเข้าทางพุ่นวะ
อ๋อนี่เหยียบขาขึ้นไปนะ
โอ้โถงใหญ่อยู่พุ่นน่ะ
ขึ้นไปทางไหนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนทางเข้าใหม่กันนะ มัน
ลงไหนวะ
<laughs> โอ้
ถอดเกือบเรื่องทาง เกือบขาด
หยุดเขา
นี่ไหนล่ะคนหนาวเนี่ย
ฮะลงทางพุ่นบ่ เออเอาไป ตะปุ่มตะปำไปได้บ่น้อเนาะ ไปได้
ก็ขึ้นมาเอาเนี่ย
ฮะ ไปแบบใดเลยนี่
เอาก็เดินตามล็อกมาเลย
ฮะ
เดินตาม
เอ๊บ เออ
มันจะมีอะไร
โอ้โหหลวงพ่อ มันธาตุเหล็กเลยอ่ะตรงเนี้ย เนี่ย ตรงนี้มันเหล็กมากเลยอ่ะ เนี่ยมันลื่นมากเลยอ่ะบี ดูดิทั้งลื่นทั้งเงาเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนเหล็กเลยอ่ะ เนี่ยเหล็กเมื่อก่อนเหล็กเนี่ย
โอ้
เงาเหมือนเหล็กเลย
โอ้โห
ว้าว
เอ้ยว่าหันเกือบมาบ่ได้ เกือบ <laughs> หลุดลงพุ่นน่ะ <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ดูดิเงาเหมือนเหล็กเลย
ไปจังได
เนี่ย
ย้อนย่างย้อนไปพุ่นอีกเด้ออึ๊บ
ค่อย
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยลงยังไงเลยนี่
ๆถอดเกือบลงเลยผมเนี่ย
ฮะ ลงไปยังไงเลยเนี่ย
ค่อยๆลงไป ค่อยๆตอดลงไป
โอ้โหเดี๋ยวปิดก่อน ปิดคลิปก่อน
เจอกันข้างล่าง
เป็นแบบนั้นเลยนะ
ข้าปีนผากันเลย
มาสิ ย่าง ขึ้นไปหันไปพุ่นใดเลยนะ
อันนี้ถ้ำทองหลวงพ่อศรีหลวงพ่อศรี
ฮะ
ลงมานี่แล้วไปตรงนี้อีกถ้ำหนึ่ง
เหรอ
ไปตรงนี้อีกถ้ำหนึ่ง
อ๋อ
เข้าทำทองเลย
ลงมาลงมา
สิลงนี่ไว้เดี๋ยวปิดคลิปก่อนมันจงจับสองมือ มาหันมันสอดลงโถงเนี่ยนี่ หูนั่นเนาะ
ครับ
หูนั่นน่ะ
ครับเราลงไปเบิ้ง
มาลงมาพี่
ครับนี่ออกไปนี่เป็นอีกถ้ำหนึ่ง
อ๋อสามารถ
เข้าช่องดีเลย
หูจองปอง เนี่ยเมื่อกี้ข้างบนเมื่อกี้มันสอดลงมาโถงนี่แหละนี่ สอดลงมาโถงนี่ ออกมานี่มานี่
เดี๋ยวไม่หลอกแล้ว
นี่โอ้
ถ้ำเงินถ้ำทองถ้ำหน้า
อันนี้ถ้ำเงิน
โอ้เย็นเย็นเย็น
ว่างหันน่ะถ้ำเงินถ้ำเงินบ่ทันได้เข้าแต่ว่ามาเข้าถ้ำแอร์ก่อน
หนาวมาก
เข้าถ้ำแอร์แล้วก็จั่งไปเข้าถ้ำเงินเอา ไป เออถ้ำแอร์มันเย็นดีว่ะ สมชื่ออะ นี่
นู่นน่ะ
ถ้ำแอร์
เขาในทางเขาไป
พุ่นน่ะ เข้ารูพุ่นน่ะ
ไปถ้ำ
เข้ารูนี่เย็นแน่เลยบัดนี้ อยู่ข้างนอกนี่ก็ยังเย็นทวนๆเลยนี่ เข้ามาให้เย็นเจี๊ยบอ่ะ
เย็นเจี๊ยบเลย นะครับท่านนี่มาหมอดออกไปท่านนี่
แต่ว่าเบิ่งพื้นนี่เบิ่งพื้นข้างล่างนี่หน้าน้ำนี่น้ำเต็มเด้นี่
ล้นเลยเหรอ
มันเข้าอีกอากาศเข้าอีกปล่องหนึ่งมาออกปล่องหนึ่งมันก็
ทูนขึ้นสองโอ้มีพระพุทธรูปด้วยพระพุทธรูปหรืออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เอาตัว ฤาษี
ฤาษีฤาษีนาค
นั่นน่ะนู่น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 
โอ้
บนนู่นน่ะ
อยู่ข้างบนน่ะนะ
น่ะ
เนี่ยเขาสิลมเข้าตรงนี้ด้วยเนี่ยล่อมือมาตรง
นู่น
มันต้อง
แต่ตรงนี้เนี่ย
ลงมาจากข้างบนนู่นน่ะ
อืม
มันมาจากไหน
นี่
เห็นย่อยแต่ตอนนี้มันเซาย่อยแล้วล่ะ
มันปน
เหลียวเห็นรูจิงปิงนั่นน่ะรูใสๆนั่นน่ะรูอากาศเข้ามาหั่นน่ะ ออกมาแล้ว เขาทำเงินบัดนี้ไปทำเงินบัดนี้ปล่องนี่ก็ไปทะลุถ้ำแอร์น่ะ
อันนี้ก็มีทาง
ถ้าไม่มีลมแสดงว่า ดูดิโอ้น้ำขึ้นสูงขนาดนี้เลย
มาเที่ยวที่ชนแดนต่อ
น้ำขึ้นสูง
เป็นวัดถ้ำเงิน มาเที่ยววัดถ้ำทองและวัด
หัวเข่าเลยนี่น้ำท่วมหัวเข่าเลยเนี่ยดูดิ
ถ้ำแอร์มาเที่ยว
โอ้ยโขงใหญ่เลยอ่ะ
โอ้โหสี
หลวงพ่อมาทางนี้
โอ้พุ่นเด้ พุ่นเด้เห็นมีรูอยู่พุ่นอีกพุ่นน่ะ อุ้ย รูจ่องป่อง ฮอดไสแล้วโอ้สุดแล้ว สุดข้อนี้อ่ะ ไปกลับออก โอ้อันนี้โถงใหญ่อ่ะ แสดงว่าตรงนี้ห้อยนี่มีนกมานอนนี่ แสดงว่ารูนี่มีนกมานอนอยู่นี่
ย้อยนี่เนี่ย
เนี่ย โอ้อันนี้ก็เป็นโถงใหญ่คือกันว่ะ
ครับผมล่ะ
หลวงพ่อมาดูหินย้อยตัวนี้
ฮะ
ดูมันมาดูหินย้อยตัวนี้ เนี่ย
เอออันนี้โถงใหญ่ดีว่ะ
ไปแล้วเนี่ยไม้ เนี่ยหินย้อยนั่นเนี่ยตัวเนี้ย
มันมืดเด้ครับบ่มีบ่ได้เตรียมไฟมาเว้ย
นี่ไง
<laughs> โน่นปากถ้ำ
ย้อยเริ่มก็ล่างจริงเลย
โอ้
หูหนูหรือหูงู หูหนูหรือหูอะไร
เนี่ยมี เนี่ยร่าง
รูหนูแล้วเนี่ย อ๋อนี่เรียกหูหนู
ผมว่าถ้ำนี้เนี่ยเขามาไอ เรียกไอเหล็กไหลแน่เลย
ดูนี้น่าแกะเป็นพระมากเลยนะดูดิ
น่ามาก
น่าไปแกะเป็นพระพุทธรูปมากเลย
โอ้
นี่
โอ้ ข้างหน้า
นาย รักนี่เขียนทำไม อันเนี้ยเจ้าพ่ออะไรเนี่ย
เนี่ยโก้
เนี่ยผมที่ประหลอดไอ้ ที่ของประหลอดเนี่ย
เนี่ย มันบ่แม่นดินเด้หินเด้นี่
ไม่รู้มันอยู่รูไหนเนี่ย มันจะมี ประหลอดนะ แต่เราไปไม่ได้เลย
เนี่ยดูดิเนี่ยแช่ไปหน่อย
อันน่ะลงจากรูพู้นล่ะขี้ประหลอดน่ะ
ขี้ประหลอด
อุ้ย
อ๋อเดี๋ยวส่องไฟเบิ้ง
ว่าแม่นนี่ล่ะ
ลูกหลักลูกหลักตื่นหมด
ไม่มีไปแล้วมีตัวเดียวเลย
หมดแล้ว
ตกกันกู